คุณผู้ฟังคะตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณณาณีสัมภวผล หัวหน้าโครงการนวัตกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะซึ่งจะมาพูดคุยกับเราเรื่องของการเดินหน้าผลักดันธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ชายแดนใต้ซึ่งเรื่องนี้เราต้องคุยกับอาจารย์เท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะในเรื่องของโครงการตัวนี้ค่ะนวัตกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เป็นโครงการอะไรแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
ค่ะ โครงการนวัตกรรมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ชายแดนนะคะ เป็นโครงการที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้รับ ดำเนินการจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่า NIA นะคะ ซึ่ง NIA เนี่ยค่ะ เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ บนฐานนวัตกรรม ให้กลายเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรมที่สามารถผลักดันเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมค่ะ ทำให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้น เกิด ประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม แล้วก็สิ่งแวดล้อม ทำให้ประเทศมุ่งสู่ประเทศฐานนวัตกรรมค่ะ คราวนี้ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ เรารับดำเนินโครงการนี้เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในภูมิภาคภาคใต้ชายแดน โดยเฉพาะใน 5 จังหวัด ซึ่งได้แก่จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส ให้สามารถพัฒนาผู้ประกอบการในพื้นที่ ให้กลายเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรมที่สามารถใช้นวัตกรรมในการผลักดันธุรกิจของตัวเอง ให้สามารถขยายผลต่อยอด เกิดความยั่งยืน แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่ได้ด้วยค่ะ
นี่ก็คือเหมือนกับว่าเราจะไปช่วยพัฒนาเกี่ยวกับผู้ประกอบการ SME อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการ SME ทายาทนักธุรกิจรุ่นใหม่ YEC หอการค้า หรือผู้ประกอบการที่ได้รับการบ่มเพาะจากมหาวิทยาลัย หรือหน่วยงานองค์กรที่สนใจที่จะนำนวัตกรรมไปใช้ในการทำธุรกิจ
อืม
สนใจที่จะนำ นวัตกรรมไปต่อยอดขยายผลให้ธุรกิจของเขาเนี่ยปรับตัวนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ พูดถึงนวัตกรรมอยากจะให้อาจารย์ขยายความตรงนี้นิดนึงเผื่อคุณผู้ฟังฟังแล้วอะไรคือนวัตกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะอาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะ
นวัตกรรมนะคะ ในมุมมองของความใหม่เนี่ยหมายความว่าเป็นสิ่งใหม่ที่สามารถขยายผลได้ในเชิงพาณิชย์ ถ้าหากว่าเราประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่ แต่ว่าไม่สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ เราจะเรียกมันแค่ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์
อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ของใหม่นั้นสามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ เราก็จะเรียกว่านวัตกรรม อย่างก่อนหน้านี้เราจะเห็นแพลตฟอร์มที่จะค่อนข้างเกิดขึ้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยในการขนส่งอาหาร ซึ่งก่อนหน้านี้การขนส่งอาหารอาจจะไม่ได้ใช้บริการแพลตฟอร์ม อาจจะทำให้การขนส่งเนี่ยค่อนข้างลำบาก การประสานงานระหว่างผู้ซื้อผู้ขายลำบาก แต่เมื่อมีแพลตฟอร์มซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เกิดการซื้อขายกันได้ง่ายขึ้น ได้รับความนิยมมากขึ้น และเกิดการหมุนเวียนรายได้ เนี่ยคือสิ่งใหม่ที่ทำให้เกิดการใช้งานได้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ ก็เราก็เรียกสิ่งนี้ว่านวัตกรรมค่ะ
อืม ค่ะก็คือทางโครงการของเราก็จะมีการไปสนับสนุนคล้ายๆกับไปดูแลให้เขาได้เดินได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราจะช่วยในการดูแลผู้ประกอบการนะคะ บางครั้งผู้ประกอบการอาจจะมาด้วยไอเดียว่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะใช้ความใหม่สิ่งเหล่านี้นะคะ ในการทำธุรกิจ เราจะเข้าไปช่วยดูแลบ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะ ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นไปได้ในทางธุรกิจหรือในเชิงพาณิชย์เนี่ย เราก็จะสนับสนุนโดยพาผู้ประกอบการไปขอทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA อะค่ะ เพื่อเอาเงินเหล่านั้นมาในการพัฒนาธุรกิจฐานนวัตกรรม
อืม ก็คือเริ่มสมมุติว่าคนผู้ฟังฟังอยู่แล้วสนใจเหมือนเป็นกลุ่ม SME Startup รุ่นใหม่หรือกลุ่มที่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ได้บอกไปว่าเป็นกลุ่ม YEC อย่างเงี้ยนะคะสนใจก็คือสามารถที่จะมาติดต่อ เพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
สามารถที่จะติดต่อแล้วก็เราเองช่วยดูแลผู้ประกอบการ แล้วก็ช่วยในการสนับสนุนให้สามารถพัฒนาโครงการ พัฒนาธุรกิจ ให้สามารถขอรับทุนสนับสนุนได้ด้วย แล้วก็ในอนาคตเราสามารถดูแลเรื่องของการทำตลาด การส่งออกได้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วในพื้นที่ที่บอกว่าพื้นที่ภาคใต้ชายแดนเนี่ยจังหวัดอะไรบ้างคะ
จังหวัดเป้าหมายของเราคือ 3 จังหวัดภาคใต้ชายแดนนะคะ แต่ว่าเราก็ยังขยายไปถึงอีก 2 จังหวัดที่อยู่ใกล้กัน โดยจังหวัดเป้าหมายหลัก 3 จังหวัดก็คือจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และยะลานะคะ และขยายไปอีก 2 พื้นที่ก็คือสงขลาและสตูลค่ะ
อืมค่ะโดยโครงการนี้ก็คือมีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการฝึกอบรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เน้นว่าเหมือนกับเอากลุ่มนักธุรกิจมาถ้าเป็นต้นไม้ก็คือเหมือนเอามารดน้ำให้เติบโตขึ้น ประมาณนี้ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทั้งรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อืม
แล้วก็ดูแสงแดด ปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับการเจริญเติบโตนะคะ
อ๋อ อ๋อเรียกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มใหม่ๆอยากจะเติบโตก็คือมาเข้าร่วมโครงการนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าโครงการนี้จะจัดกิจกรรมขึ้น
ค่ะ
2 ครั้ง ก็คือกิจกรรมอบรมขั้นพื้นฐาน ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยปูพื้นความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจนวัตกรรม แล้วก็ช่วยจุดประกายไอเดียให้กับคนที่เข้ามาฟังนะคะ ซึ่งจะจัด 5 วันใน 5 จังหวัด จังหวัดละ 1 วันนะคะ หลังจากนั้นกิจกรรมที่ 2 ก็คือกิจกรรมบ่มเพาะอย่างเข้มข้น 8 สัปดาห์นะคะ เพื่อให้เกิดโครงการธุรกิจนวัตกรรมขึ้นกับผู้ประกอบการแต่ละราย โดยจะมีการคัดเลือกคน ผู้สมัครนะคะจากกิจกรรมพื้นฐานเนี่ยเข้ามาในกิจกรรมอบรมเข้มข้นเนี่ยทั้งหมด30รายค่ะ
ตรงนี้ถ้าเข้าร่วมโครงการผู้ที่จะร่วมเนี่ยต้องเตรียมค่าใช้จ่ายหรือเตรียมอะไรบ้างคะ
กิจกรรมนี้ทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะคะยกเว้นเพียงค่าเดินทางกับค่าที่พักค่ะถ้าผู้ประกอบการเดินทางเข้ามาในโครงการนะคะเราจะมีการจัดกิจกรรมโดยใช้วิทยากรนะคะที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมาอบรมให้ท่านมีอาหารมีเอกสารทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมให้ท่านนะคะเพียงแต่ว่าท่านเดินทางเข้ามาร่วมนะคะก็สามารถที่จะเข้าอบรมกิจกรรมเหล่านี้ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับคุณสมบัติล่ะคะผู้ที่จะมาร่วมโครงการให้อาจารย์แบบแยกย่อยมาเลยเน้นเลยว่าคุณสมบัติต้องเป็นอย่างไรบ้างเข้าเกณฑ์ที่จะมาอบรมได้คะ
ผู้ประกอบการอยู่ในพื้นที่ 5 จังหวัดนะคะมีไอเดียหรือมีแนวคิดหรือมีผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่อยากจะขยายผลในเชิงพาณิชย์ต่อยอดนะคะเช่นทำงานร่วมกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่ภาคใต้หรือมีไอเดียหรือมีต้นแบบสินค้าอยู่แล้วนำสินค้าและไอเดียเหล่านี้ค่ะมาคุยกันเราจะคัดเลือกจากโครงการที่มีความเป็นไปได้จากผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นไปได้และนำผู้ประกอบการเหล่านี้เข้ามาอบรมบ่มเพาะค่ะ ซึ่งในกรณีที่ผู้ประกอบการยังไม่ผ่านการคัดเลือกในปีนี้โครงการนี้ค่ะเกิดขึ้นทุกปีตั้งแต่ปี 2562 มาจนถึงปัจจุบันแล้วก็คาดว่าจะยังมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆปีหน้าสามารถที่จะเตรียมตัวเข้ารับการคัดเลือกได้ต่อเนื่องนะคะ เรารับปีละ
ค่ะ
30 โครงการค่ะ
ค่ะแล้วโครงการนี้ก็คืออย่างที่อาจารย์ได้บอกไปดูแลตั้งแต่เป็นต้นไม้ต้นเล็กๆไปจนถึงรดน้ำพรวนดินดูแลแสงแดดจนเขาสามารถเติบโตได้ตรงนี้เราก็ยังคงดูแลอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะด้วยกลไกการขับเคลื่อนของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติรวมไปถึงมหาวิทยาลัยทั้งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยเครือข่ายนะคะนอกจากเราจะได้ผู้ประกอบการที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการนำนวัตกรรมไปใช้ในธุรกิจแล้วในการต่อยอดขยายผลเองค่ะทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็มีทุนต่อเนื่องไปจนถึงการเข้าถึงตลาดการพัฒนามาตรฐานการนำสินค้าส่งออกต่างประเทศแล้วก็การเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตของผู้ประกอบการค่ะฉะนั้นตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เป็นต้นกล้านะคะจนกระทั่งเติบโตเป็นต้นไม้แข็งแรงเนี่ยค่ะทั้งมหาวิทยาลัยและสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติจะช่วยดูแลทั้งหมดเลยค่ะ
อาจารย์บอกว่าโครงการนี้มีมาตั้งแต่ปี 2562 ตอนนี้มี เรียกว่าเป็นกลุ่ม SME หรือว่าผู้ประกอบการที่ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จมีเยอะไหมคะ จากในโครงการนี้
มีมากกว่า 50 รายแล้วค่ะในแต่ละปีจะมีโครงการที่ได้รับทุนนะคะมีการขยายผลต่อยอดมากกว่า 50 รายมีผู้ที่ผ่านการอบรมบ่มเพาะมากกว่า 200 รายค่ะ
โอ้โหก็คือว่าถ้าใจสู้ก็คือไปต่อได้โครงการเราก็สนับสนุนจนคุณสามารถประสบความสำเร็จได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ฟังหลายคนที่เป็นกลุ่ม
ใช่ค่ะ
SME กลุ่ม Startup เนี่ยที่สนใจสามารถติดต่อหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัครได้ที่ช่องทางไหนคะอาจารย์
สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลนะคะแล้วก็สมัครได้ผ่านทาง Facebook นะคะ คง Deep South Innovation Business นะคะซึ่งสามารถหาได้จากใน Facebook แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรเพื่อการส่งออกคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
มีทั้ง2ช่องทางค่ะทั้งทาง Facebook ติดต่อทางออนไลน์มาก่อนนัดหมายแล้วเข้ามาคุยนะคะหรือเข้ามาที่มหาวิทยาลัยนะคะ
คณะเกษตรใช่ไหมคะ
คณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
อุตสาหกรรมการเกษตรโอเคค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อสอบถามกันได้เลยสุดท้ายแล้วคุณผู้ฟังอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรายังไม่ได้เป็นกลุ่มสตาร์ทอัพเลยแต่มีแค่ธุรกิจเล็กๆอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าร่วมหรือว่าขอคำปรึกษาก่อนได้ไหมคะ
สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาแล้วก็เราลองพูดคุยกันดูก่อนนะคะหลายๆรายที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเริ่มจากไอเดียจนกระทั่งได้เป็นแพลตฟอร์มได้เป็นสิ่งของได้เป็นนวัตกรรมแล้วก็เกิดธุรกิจใหม่ในพื้นที่จังหวัด5ชายแดนภาคใต้ค่อนข้างเยอะฉะนั้นเราจึงขอแนะนำให้ท่านลองเข้ามาปรึกษามาพูดคุยกับเราดูก่อนนะคะ
ก็สามารถสอบถามได้นะคะ
อาจารย์อาจจะขอฝากไว้ว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเรา ในการทำธุรกิจเนี่ยแหละค่ะหลายๆท่านจะเข้าใจว่าการใช้นวัตกรรมเนี่ยจะช่วยทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมีความโดดเด่นและแตกต่างจากผู้ประกอบการหรือเศรษฐกิจหรือกลุ่มธุรกิจเดียวกันได้นะคะแล้วแน่นอนว่าการใช้นวัตกรรมในการทำธุรกิจเนี่ยค่ะนอกจากความแตกต่างแล้วเรายังมี เหมือนกับถือไพ่เหนือกว่าทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงและแข็งแรงและที่สำคัญโครงการนี้จะมีทั้งมหาวิทยาลัยมีทั้งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติมาเหมือนเป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลท่านด้วยฉะนั้นก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการเข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็การใช้นวัตกรรมในการดำเนินธุรกิจด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โหเรียกว่าหลายคนสนใจแน่นอนค่ะดิฉันเองนะคะฟังแล้วคือไม่มีอะไรในมือเลยก็สนใจอยากจะไปปรึกษาเหมือนกันนะ <laughs> อยากจะลองแบบ เป็นผู้ประกอบการ SME บ้างอยากจะสำเร็จบ้างนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุณณานีสัมภวผลนะคะหัวหน้าโครงการนวัตกรรมในพื้นที่ภาคใต้ชายแดนที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ